ผมบอกอีกอย่างหนึ่งบอกกับท่านผู้ชมอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่เป็นการทรมานสัตว์นะครับเวลาเอาเท้า
ครับ อ่า ครับ
นะครับเวลาเอาเท้าไล่เขา
อืมอืมอืม
ไม่ใช่เป็นการทรมานสัตว์นะครับจะเอามือไปตีแปะแปะก็ไม่ใช่ไม่ใช่แมว
อ่าไม่ใช่แมว
ไม่ใช่สุนัขจะมาตีหรือมาอุ้ม
<laughs> อ่า ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับเพราะว่าจระเข้เนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ที่อันตราย
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นนักแสดงของเราก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วย
อืมใช
นะครับต้องระวังผมใช้คำว่าต้องระวังและไม่ประมาท
่ อ่า ใช่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆไปแบบ
ใช่
<laughs> จระเข้นะจระเข้ไม่ได
จะมา ตีแปะไปไม่ใช่นะครับ
้อืม เอาจริงๆจิมมองว่าเขาคงผิวหนังหนาแล้วก็แบบ
ไม่ใช่นะครับ ถูกครับ
น่าจะแบบไม่เจ็บเท่าไหร่
ถูกครับ ถูกต้องครับถูกต้อง
อ่า อยากรู้ว่าถ้าเราแบบเลี้ยงเขามาเลยตั้งแต่เด็กๆอ่ะพี่สมเกียรติมีโอกาสไหมที่เขาจะเชื่อง
เป็นไปได้ครับ 80% เลี้ยงเป็นเพื่อนเป็น
เขาจะมองเราเป็นพ่อแม่เป็นเพื่อนอ๋อ
นั่นแหละครับเป็นไปได้ครับเป็นไปได้แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับสัตว์ก็คือสัตว์
อ่ะ ครับ
ยังไงเราก็ไว้ใจเขาไม่ได้
อืม
เราก็ต้องระมัดระวังนะครับระมัดระวังความระมัดระวังเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะให้ชีวิตเราปลอดภัยกับสัตว์พวกนี้
ระมัดระวัง อ๋อ อยากให้พี่สมเกียรติฝากคนมาเที่ยวหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยโควิดก็เริ่มซาแล้วแหละเอออยากให้เชิญชวนมาเที่ยวที่นี่กันสักนิดนึง
ครับนักท่องเที่ยวไม่ต้องเป็นห่วงนะครับทางบึงบอระเพ็ดของเราสถานที่ท่องเที่ยวของเราเนี่ย
อืม ครับ
ก็มีมาตรการในการป้องกันเกี่ยวกับโควิด
อืม โอ
-19 ในส่วนนี้ด้วย
้ ฮะ
ไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวไหนที่ปล่อยละเลยนะครับคือเน้นและจะให้ความสำคัญมากเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวหรือเขาที่มาดูมาชม
ครับ อืม
คือทุกอย่างเนี่ยคือความปลอดภัยเนี่ยต้องเป็นอันดับหนึ่งสำหรับนักท่องเที่ยวจำไว้เลยต้องเป็นอันดับหนึ่ง
อ่าอยากให้แบบว่าเนี่ยพี่หมอฝากไว้เลยเนี่ยให้ชวนคนมาดูหน่อยอืม
ครับที่บึงบอระเพ็ดของเรานะครับมีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับเรามีการแสดงจระเข้นะครับมีล่องเรือชมนกชมบัวนะครับแล้วก็มีที่พักนะครับอยู่ในตัวเลยนะครับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำก็คือพันธุ์ปลานานาชนิดของบึงบอระเพ็ดเรานะครับก็ขอเชิญชวนนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับมาเที่ยวบึงบอระเพ็ดนะครับผ่านมาขึ้นเหนือนะครับก็แวะมาเที่ยวกันนะครับ
ครับ โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ